สวัสดีครับอยู่กับผมสิงห์ไฮเทคทีวีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ทีมงานบุญรอดอีกเช่นเคยครับผม หมูน้อยร้อยท่อครับ ไม่รู้ว่าพูดภาษาอะไรนะครับ น่าจะญี่ปุ่นมั้งครับไม่แน่ใจ เสี่ยแม็กบอกว่าใส่หางมันหนักนะครับ เลยถอดหางออกเลยครับ เพราะว่าเมื่อวานลงไปในก้นบ่อนะครับไปเก็บงานก้นบ่อ ถ้าสายผานนี่จะขึ้นไม่ได้ ดินดานนี่ทำงานง่ายนะครับ ถ้าเจอดินเปียกๆเนี่ยโอ้ยลำบากครับ ติดกระบะครับลงแซะ เกือบทุกเที่ยวนะครับ แต่ดินนี้ไม่มีติดกระบะครับวิ่งทั้งวันนี่กระบะนี่ ไม่มีติดเลยครับ การเข้าเทก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ เหยียบนี่แน่น ไม่มียุบครับ ถ้าถมสร้างบ้านนี่ถ้าใช้ดินนี้นี่ก็สุดยอดเลยครับแน่น แต่ถ้าหน้าฝนนี่ก็จะเดินลำบากหน่อย เราต้องเอาหน้าดินมาโปะข้างหน้านะครับ มาเทข้างหน้าบางๆเผื่อได้เดินง่าย ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ แต่ทางมันวิ่งง่ายครับลาดยางตลอดครับ เสียเต้ยมาแล้วครับ เสียเต้ยนี่ถอยเหยียบหางตัวเองขาดหมดนะครับ ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับนี่ บางฝุ่นหลังไม่มีนะครับ ลดน้ำหนักรถไปได้เกือบหลายกิโลนะครับนี่คันนี้เพราะว่าบังฝุ่นหนามากครับ สิงห์ไฮเทคมาแล้วครับ ตอนนี้ให้พลทหารขับให้ครับ พลทหารนี่ เป็นลูกน้องเก่าของเสียตินนะครับนี่เป็นมือขวาเสียตินนะครับ เนื่องจากติดทหารก็เลยได้ออกมาจากเสียตินครับ พลทหารแจ็คครับ ครับ
บายรู้ได้เนาะสนุก
นี่ครับพลทหารแจ็คครับ
โน่ปรับเกียร์ สีบายរួចក៏ខ្ញុំដាក់ได้อ่ะนี่นะได้ได้สลមិញណា
ครับ
ដាក់เทเข้าบ้าน สิบกว่าเที่ยวเลย
พลทหารแจ็คนี่เป็นทหารสมัครนะครับ เนื่องจากทางครอบครัวอยากให้เป็นทหารนะครับ เพราะว่าพี่เขยก็เป็นทหารครับ ออกจากที่เทมาแป๊บนึงก็เจอลาดยางนะครับ ทางสะดวกครับ แต่ทางจะแคบหน่อยนะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆช่วย เป็นกำลังใจให้สิงห์ไฮเทคทีวีด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ